สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นอะไรลูกเป็นอะไร เอามามาเข้ามา เข้ามา ครับครับเป็นไรลูก ฮะเป็นไรลูก ฮะ เป็นไรลูกเป็นไร ฮะหนูเป็นไรลูก ฮะใครเป็นอะไร ฮะใครเป็นอะไรหนูเป็นไร เอ๊ะ แมวเขาเรียกเป็นอะไรแม่แม่ ใครพอที่จะเข้าใจไหม ฮะใครพอที่จะเข้ามาใจไหมเป็นใครเป็นอะไรเจ้าตาลไปไหน จะ ฮะเป็นไรลูกเป็นไรเป็นไร เจ้าขุนเป็นไร ใครเป็นไรลูก ขุน ขุนมีใครเป็นไรลูก หืมฮะ อ๋อนี่ไงเจ้าตาล แล้วใครเป็นอะไรล่ะลูก หืม โอ้พี่น้อง แต่คือมาเบิดด้วยนะหันได้ยินเสียงเจ้าขุนเอิ้นแล้วก็มานั่งตะมอกตะแมกอยู่นี่เป็นภาษาอย่างของเพิ่นจ้ะ ฮะเป็นไรลูก ขุน ขุนเรียกแม่ทำไม เอิ้นบาดเดียวแมวแล่นมาเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวขอออกไปเบิ่งกันมีเอียง หึ หึไม่ออกไม่ออก หึ อย่า ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยเนาะ หืม เป็นไร หืม ครับ โอ้แม่ตกใจหมดเลย พวกหนูหิวหรือไงหรือว่าไง ฮะ อืม อืมกินไป ตกใจหมดเลยพี่น้องเอ้ย ตะกี้ เจ้าขุนมันเรียก เจ้าขุนเรียกทีเดียว พากันแตกฮือไปหน้าโน่นหน้าประตูโน่นน่ะ โอ้ยนึกว่าลูกเป็นอะไรตกใจใจสั่นหมดเลย ไป ขอ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel เด้อจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็วันนี้ช่อง ป.รักแมวจะมาขอเปิดรับบริจาคได้จ้ะพี่น้อง เปิดรับบริจาคทรายแมวอาหารแมวเนาะพี่น้องเนาะ อาหารแมวทรายแมว ก็ที่เป็นปัจจัยที่สำคัญแหละจ้ะพี่น้อง ก็คือจังหวะแหละจ้ะทรายแมวจ้ะ ทรายแมว จ้ะ อาหารแมวทรายแมวเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุทุกคนนะจ๊ะ เฮาก็ ขอเปิดรับบริจาคทรายแมวอาหารแมวเนาะพี่น้อง ก็ เบอร์ติดต่อเฮาก็สิถิ่มไว้ใต้ ไว้ใต้อ่า คลิปเด้อจ้ะพี่น้อง คันบ่สะดวกก็ สิร่วมสมทบทุนก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาไป ซื้ออาหารแมวทรายแมวล่ะจ้ะ ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะจ๊ะ อ่า ช่วงนี้ทรายแมวเราก็ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ทรายแมวเราก็หมดเกลี้ยงเราก็ซื้อมา เราก็ออกไปซื้อมา ถุงละร้อยสี่สิบนะพี่น้อง สิบลิตร ซื้อมาสองกระสอบแล้ว อ่า ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ เปิดรับบริจาคเนาะพี่น้องเราเลี้ยงระบบปิดเนาะ เขาบ่ได้เลี้ยงระบบเปิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าระบบเปิดนี่ก็โอ้ยสบายเลย ถึงอยู่บ้านเขาก็ มันแมวเยอะมันเลี้ยงระบบเปิดไม่ได้หรอกพี่น้องมันเป็นอ่าถนนมันก็เป็นปูนหมดเนาะ กลัวจะไปรบกวนเออใส่ ชาวบ้านเขาได้กินเนาะพี่น้อง ก็เขาก็บ่อยากอ่า นี่อ่านี่เนาะพี่น้องเนาะก็รบกวนชาวบ้านเพื่อนนะเนาะ แมวเราปล่อยออกไปมันเออเราก็ตามไปเก็บแล้วนะพี่น้องอ่า ไม่อยากให้เพื่อนบ้านเขารังเกียจเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ้าน ป.รักแมวก็สิเปิดรับบริจาคทรายแหละจ้ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ ปล่อยออกไปเดี๋ยวเขาไป เออข้างทางเนาะ ทรายไม่มีกลิ่นแล้วเขาก็ไม่เอื้อนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ใช้อย่างประหยัดอะเนาะพี่น้อง อ่า ทราย ถ้าทรายหมดกลิ่นเราก็เพิ่งจะรู้นะพี่น้องเนาะทรายหมดกลิ่นเขาก็ไม่เอื้อเนาะ เราก็ใช้ <laughs> จะประหยัดสุดๆแล้ว ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้ะ กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย แต่นี่แหละ ตะกี้ร้องจ้ะ <laughs> นี่ หัวโปเลย ร้องหิว หิว เราก็นึกว่าอะไรหิว ร้องหิว อย่าตีกัน ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามานะพี่น้องเนาะ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel นะจ๊ะพี่น้อง นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด subscribe กดกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ช่อง ป.รักแมว Family นะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะ ที่เข้ามา ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ดูเด็กๆหิวข้าวตะกี้ร้องเป็นเอาตายพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ร้องทีเดียวมันลุมมาตุ้มกันหมดเลย หลับๆอยู่ก็ลุกขึ้นมาหมดเลย ไม่เข้าใจมันเป็นภาษาอะไรของเขา ส่งสื่อสารกันได้เลย ภาษาแมวเขาหูกันนะนะพี่น้องเนาะ อืม ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่รักและเมตตา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ บ้าน บ้าน ป.รักแมวเปิดบริรับบอด เปิด รับใต้แมวอาหารแมวด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน่อย ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ ที่รักและเอ็นดูเด็กๆ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็จะขอปิดลงไลน์แล้วจ้ะ ขอปิดคลิปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีจ้า